ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมสวัสดีพ่ออนันต์ครับเนาะ
สวัสดีครับ
อ้าวเป็นจังไดเป็นจังไดฟื้นแล้วบ่
โอ้ย
ฮะ สิออกคักออกแน่แท้เลขรถไหม ฮะ
นี่เขาเจ้ามันเบิ่งอันนี้อยู่นี่ว่าซั่น
เออ
ขึ้นน้ำลงน้ำเด้อว่าซั่น
โอ้
เขาเจ้าก็ได้อยู่ รอบแถวนี้
งวดก่อนหน้านั้น หกเจ็ด ก็ออกอยู่นี่
เจ็ดก็อยู่อยู่นี่
อ่า
ก็บอกว่าอยู่นี่อยู่ไผก็ได้
มางวดที่ผ่านมาพี่น้อง ศูนย์หกก็อยู่นี่ บอกว่ามันอยู่นี่ทะเบียนรถนี่ติ
อยู่นี่ปันเกี่ยวมันมันต้องอยู่นี้
เออบ่ไปใส่ติ
ทางหน้ามันออกไปเดี๋ยวมันต้องอยู่ทางหลังมาซั่นดอก
โอ
อยู่ทางหลังอ่ะขึ้นลงเอา
้ อ่าอ่าอ่า
พอแหล่แล้วก็เอาอัน
นะ
ตัวนั้นมาเบิ่งอยู่แล้วว่าล่ะ
อืม
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อ่านี่พี่น้องงวดที่ผ่านมาเลขทะเบียนรถหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ พ่อว่าเพิ่นว่าหกเจ็ดมันออกไปแล้วพี่น้อง มันเหลือแค่เจ็ดศูนย์อ่าเจ็ดเจ็ด แล้วก็ หกศูนย์ศูนย์หก เนาะ โอ้ เพิ่งฟื้นมันบ่บาดสลองกันคือคักคือแน่แม่นบ่งวันนี่
โอ้
เอ้อ
เอาเพิ่นนั่นมันก็อยู่หรออัน
โอ
เราเพิ่นกิน้มันก็กินใหญ่อยู่
เตี้ย <laughs> เออมันบ่ถือกับสลองคือเก่า
แต่ร้องให้เรา
อ๋อพี่น้องเอ้ยงวดที่ผ่านมาหกศูนย์ศูนย์หกเนาะเขาเต็มเต็มทะเบียนรถของคุณพ่อพี่น้อง เนาะอ่ามีสี่ตัวพี่น้อง อ่ามื้อนี้เฮามาติดตาม อ่าว่า
วันนี้ก็
เป็นจังได
วันนี้ก็
เป็นจังไดฝันไป
ฝันได้เงินดิเงินหลายอีหลีดิ
โอ
งว้ดก่อน เมื่อคืนนั้นได้ฝันว่าเขาทองมาใส่นี่ให้
หึ
แหวนทอง ทุกคน แหวนเงินทุกคนนี่แต่ว่าแหวนเงินเสา
หึ
แหวนทองนี่เหลี่ยม งามเหลี่ยงอารามเลยตัวนิ้วนี่แหละ
นี่
เหลี่ยงว่ามันโมเมนทอง
โอ้
ให้ก็ทองค่ำอีดีพุ่นเนี่ย ก็ผมมัน
อืม
บ้าว่าซั่นวางเลย้
โอ
ห้าศูนย์ว่าซั่น
ที่
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ว่าซั่น
เอ้า
ห้าศูนย์ห้า ผมเตียวเด้
ที่
แต่แต่บานนี้เมื่อคืนเมื่อคืน พอเหลียมายังจังเมื่อคืนพอเหลียมามื้อนี้
อ่ะ อ่ะ
มาฝันว่าเขาเฮ็ดเงินปึกละแสน
ปึกละแสน
ปรากฏว่าปึกละแสน
อ่า
มีแต่ใบลอย ม้วน ม้วนแล้วเอามักวางใส่มือให้ผมผมก็กำเอาเต็มมือเนี่ย
ป๊าดโธ่
แต่ข้างนี้ให้อยู่หันบ่หลายแต่ว่าข้างนี้กำเต็มมืออาเนี่ย มีแต่เงินใบลอย
อ่ะแดงจึงครึ่ง
แล้วก็แดงเครื่องเต็มมือแต่บัดนี้ คัน ช่วงนี้แม่นมันลูกชายเพิ่นนั่งเนาะเงิน
ฮะ
ลูกชายเพิ่น
เออ
เงินลูกชายเพิ่นนั่งบ่แม่นพ่อนั่ง
โอ้เออเออ
รอสิบนั่ง
เออเออเอองั้นเพิ่น
นี่ผมก็เลยบ่ตียังไงให้เว้าสู่ฟังแล้วก็ตีเอาเด้อพอแล้วว่าซั่นเนาะ
อ่าอ่า
บ่เพิ่นอันตัวนี้
อ่าจะว่าได้กำเงินนี่
กำเงินนี่คันกำมันก็ศูนย์แล้วนี่
อ่า
ก็หายแล้ว
อ่า
เงินนี่มันน้ำเก่า
อ่า
เจ้าเป็นดิน
อ่าอ่า
ก็เตียวเด้อว่าซั่นดอกแต่ว่าตัวซุ่มผมบ่ได้เตียวนี่ผมสิบอกว่าซั่นดอก
เออเออคือฝันสองก่อนมันบ่อยู่ดิ
ครับฝันตั้งแต่ตอนงวดที่แรกได้สวมแหวนมาฝันมือพ่อแหลกมา
อืม
ฝันว่าเขาเงินมาใส่มือให้
อ่า
เงินเป็นเพื่อเขาอย่างน้อยหักเนี่ยพัน
โอ้
เขาหันหันหันแล้วมาวางในมือคือกำกำยะเลยว่าน่ะไว้
อืม อ่า
กำของที่ละแต่ว่ากำยะยังไง
โอ้
สิพ่วงได้สิฮะสิไปไว้ใส่น้อซั่น
อ่า
ย่านเขาไม่ยะ
ครับผม
เดี๋ยวหนาเดี๋ยวหลังพ่วงสิหาบอลเสียงได้หรอวะเมียจ่อย
โอ
เรียกว่าได้เสียง
้ <laughs>
เรียกว่าได้เสียงครับ
เออ
ยังกำข้าวมืออยู่
เงินได้หลายหาหมกเสียงว่าได้อยู่
บ้านไหนเมียก่อนได้มา
โอ้แสดงว่าต้องแบ่งปัน เอฟ ซี แล้วเนี่ยนี่ฮะ
จังไหนเนาะตีจังไหนเนาะวันนี้วะ
เออ
ผมก็นี่กำมันก็มือก็หากำก็ศูนย์
อืม
มันต้องหาหาศูนย์บ่หาศูนย์
อืมกำเก้าได้บ่ล่ะ
กำนี่มันก็อ่านบ่ได้คือเก่าบ่ได้
อืมกำเก้า
ศูนย์
เก้าศูนย์ห้าศูนย์บ่
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์นี่ละ
เออโอ้
บ้านนี้ผมตีบ่ได้หรอกให้ให้ให้ เอฟ ซี เพิ่นตีรถ
อ่าให้
ผู้เพิ่นสนใจว่าซั่นหรอก
ผู้คนฟังสิ
คือผมฝันเนี่ยคันเกี่ยวกับเงินนี่ มันรอสิบเป็นผู้นั่งเงิน
อ่าทุกเบื้องเขาใส่อันนี้เนาะ
ใส่รอสิบ
อ่าอ่า
แต่กี้พอผมตีง่ายพอเนี่ยเก้าผมบ่
เออคือฝันใส่สั่น
อันนี้รอสิบบาทนี่
อ่าอ่า
ตียังสิบหรือสิบเอ็ดซั่นบ่
อืมแต่สิบบ่เลยล่ะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ซั่นบ่
เออว่าบ่บ่แน่
เลขมันมาทำอย่างนั้นเลขมันมาหา
เต้
คนมันมาหามาหก
โอ้คิดว่า
บ่คิดว่าล่ะผมว่าต้องมาหามาหก
อืม
บัดบอกอันพ่อแหลเน้นแปดสี่ผมนี่ไป
เราที่ว่าสั่น
แปดสี่ได้มาอันได้มาอันแบบว่าตอนเนี้ยกับมือใส่แหวนหั่นล่ะมือเขาเอาแหวนมาใส่ให้
ผู้ใดว่าใส่ให้
จากมันไผบ่ฮู้
เรื่องท่องบ่
เขาเอามาให้แหวนเงินอันหนึงแหวนทองอันหนึง
อ้าว
แต่ว่าแหวนเงินมันหันเสามาใส่นิ้วกลางสุบใส่ให้หันหันบ่จักคน
อ่า
แหวนทองเนี่ยมาใส่นิ้วนาง
อ่า
ใส่เข้าไปแล้วโอ้ยเบิ่งเหลี่ยมยุบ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 
อืม
บัดทีนี้ก็เลยแปดสี่หั่นล่ะ
เอา
เอา
ที่ตีเป็นสั้น
คือสิแปดสี่ว่าซั่น
อ่า
บ้านบ่แม่นหรอกว่าซั่นดอกในความฝันนี่
อ่าเอาโอ้อันแปดสี่นี่ในฝันที่อัน
ในฝันเอาแหวนมาให้
โอ้
บัดทีนี้น่ะอันอันนี้ก็ อันนี้ผมผมก็สิตีมือพุ่นล่ะแต่ว่าผมพ่อในว่าอันนี้เอาเอามาใส่นี่
อ่า อ่า
แหวนแหวนเงินแต่มันหันเสามันบ่เหลี่ยม
อ่ามันบ่เงาบ่งาม
แต่ว่าตัวตัวทองเนี่ยงามเหลี่ยมเหลี่ยงอารามเลยเหลี่ยมยุบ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 
โอ้ อ่าอ่า
เอาว่าซั่นว่าแปดสี่น่ะว่าซั่น
โอ
เลยบ่เห็นบ่รู้จักฮอดคนนี้
้ มีต้นหลุดปากออกมา
ปากออกมาแต่หันบ่เห็นคน
อืม
แล้วก็บ่ คนล่างๆจังซี่นะ
อืม
ผมเลยบอกแปดสี่เด้อเน้นเน้นแปดสี่เด้อว่าซั่น
อ่า โอ้ ได้
แต่แต่ให้เราไปเลขสามตัวคือห้าหกสองมือมือวาด
อ่า อ่า
ห้าหกสอง
เป็นที่ไรบ้านี่เลขตัวนี้
เลขตัวนี้ก็ฝันอันนี่ละมือได้เงินนี่ละ
น่ะ
มือได้เงินเนี่ยมันตีละห้าบ่หกบ่ผมมาเกิดเบิ่ง
อ่า
มันเกี่ยวตัวนี้ใส่มันเกี่ยวตัวนั้นใส่ว่าซั่นว่า
น่ามักตัวไหนแท้
ผมก็มัก นี่ละห้า ห้าศูนย์นี่ละ
ๆอ่าเอา อืม
สี่แปดแปดสี่เป็นตัวรอง
อ่า โอ้
แต่ว่าเลขเลขเลขล่างมันมาศูนย์
อืม
มาเก้ามาศูนย์
อืม
มันสิเก้าศูนย์บ่ เงินเป็นเก้า
อ่า
ร้อยสิบเอาเอาเอาหนึ่งออกเอาศูนย์มาใส่บ่
ว่าใจแล้วออกได้ไร
แต่แล้ว ผมว่า
อืม แต่ว่าในฝันแท้ๆนี่ที่เขาเจ้าบอกก็คือแปดสี่
แปดสี่
อ่า
ใส่แว่นให้นะแปดสี่น่ะว่า
ไปอาลานเลย
แปดสี่ ไปอะไร
นั่นนี่แหละสำคัญ
แต่ว่าท้องเนี่ยท้องมันก็ม่นอยู่แล้ว
อ่า
มันก็เป็นวงมันบ่
อ่า
มือนี่มันก็ห้า
อ่าก็แต่แปลปริศนาไปอีก
เนี่ย ห้าศูนย์เนี่ยผมก็ตีใส่ห้าศูนย์
เออเออหาศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อืม อืม
แต่ว่าเงินนี่ผมมายังตี ออกยากๆอยู่มัน สิตีจังได้ว่าซั่น
อ่าเงินเต็มกำนี่สิ
มันกำใส่มือมันสิห้าศูนย์เราตัว นึกจังได
เออ
ผู้จังก็สิตีกำเป็นเก้า
กำเป็นเก้าแหละ
เก้าเก้าเลยบ่แม่น
อ่าเก้าห้านั่นแหละเก้าห้าศูนย์เป็นสัตัว นี่จังไหน
ผมว่า ห้าศูนย์เก้าห้าเก้าห้าเก้าศูนย์เป็นจังซี่แหล้ว
อ่า
ก็เดียวสามตัวใส่ว่า
อืม
ในในใจผมนี่นี่ เป็นไปได้จังซั่น
อืม อืม เก้าห้าศูนย์
ผมสิตีไปจังซั่นให้มันผมตีแต่ว่าผู้อื่นตีสิตีไปจังไดผมบ่ฮู้
อ่าอ่าให้พิจารณาเอา
พิจารณาเอา
คือฝัน
คือฝันจังซั่น
ฝันจังซี่
ผมก็ตียากๆอยู่ผมก็บ่เคยตีแบบนี้ได้ปูได้ปลาได้อันนั้นนี่มันตีง่ายในงัวได้ควายมันมันตีง่าย
อืม อื ม
แต่ตัวนี้บ่เคยจักเทียเลย
อืม
ท่องเนี่ยคือกัน อันท่องเป็นเส้นก็ตีบ่ได้เด้ผม แต่กันท่องเป็นแหวนเนี่ยผมตีได้ทันทีเลยว่ามันมันม่วน
อ่า โอ้มันกลม
<laughs> มันกลมเนี่ยศูนย์อย่างเดียว
โอ้คือติดศูนย์ไว้เลย
เมื่อกี้ คันตีไปศูนย์หนึ่งก็ได้ดิใส่นิ้วมือกันบ่
อ่า ใส่นิ้วตินิ้ว
ใส่นิ้วนิ้วหนึ่งกันบ่
อ่า
ซุปปั๊บคน
นั่นแหละเงินกับเงินร้อยสิบ
เงินกับเงินร้อยสิบ
นั่น
นั่น นี่แหละผมก็เลยบอก
สั้นแล้ว
ผมเลยว่าบ่ตีให้เพิ่นตีเอา
อืม
ที่บอกผมบอกคือบอกตัวนี้ บอกพ่อแหลมมันนั่นคือ
อืม
หกไอ้ห้าหกสอง
ห้าหกสองพร้อม
ห้าหกสองกับ สามแปดโอ้ยสี่แปด
สี่แปด
สี่แปดให้แปดสี่เนี่ย
อ๋อสี่แปด
ผมบอกแล้ว
อืม
นี่เท่านั้น
อืม
แต่ฝันมามามาตัวของมาฝันตรงนี้ก็เลยมาเตียว
อ่า
มันตกเป็นห้าศูนย์
อืม
ห้าห้าศูนย์ห้าหกศูนย์ป้าหกศูนย์ออกแล้วว่าซั่น
ไม่ เออมาพิจารณาเบิ่งเด้
มาคิดเบิ่งใส่ไว้ใส่มาอ้าวห้าศูนย์นี่เราไว้ว่าซั่น
อืม
นั่นนี่ก็ศูนย์อยู่แล้ว
อืม
ผมก็หาอยู่แล้วเมื่อหาอยู่แล้วนะ
อืม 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 อืมห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ อืม
เรียกพวกนี้ไกลหรอกผมว่า เรียกบ่ไปใส่มาใส่
โอ้ศูนย์สิมาให้เก่าเตะ
ฮะ
ศูนย์สิมาอีกเตะ
ศูนย์ก็มาคือเขา
อ่าว่าหันหกศูนย์หก
ศูนย์หกหกหกศูนย์หกเนาะ
อืม
คือว่ามันเจ็ดศูนย์เจ็ดแน่นอนใช่หรอ
อืม จะได้ทั้งหมดทั้งรางเตะจะได้หงาคักเตะ
มันอยู่ในนี่เบิดนั่นนะ
อ้าวอยู่ในทะเบียนรถเตะ
มันสิเจ็ดเจ็ดศูนย์อยู่เนี่ย
เออ
โอ้ยเมื่อนั้น เบิ่งออกมาแล้วโอ้ยหามเอ้ยสนุก้
โอ เอา
อย่างนี้มาออกกัน
ทางช่องอ่าให้มีให้แปดสี่กับเก้าห้าศูนย์
ครับ
อ่า
ตัวนี้ล่ะ
นะคันติดศูนย์กับเก้าศูนย์อ่าห้าศูนย์ศูนย์ห้านั่นแหละพี่น้อง เนาะพอคนฝันได้ใส่แหวนมันอ่า
ใส่แหวนมันก็ใส่มันก็แหวนมันก็ม้วนๆกลมๆมีแล้วมันก็ต้องศูนย์เมื่อก็หานิ้ว
อ่า เออ อ่า อืม
มันก็ต้องตัวนี้อยู่แล้ว
น่ะ นี่บ่ม่แม่นบ่
ผู้ใดสิแปลไปตัวอื่นผมก็บ่บ่บ่ว่า
อืม โอ
มันต้องหาศูนย์
้
ศูนย์หา
อืม
หกศูนย์ออกแล้วคันลดก็ลดลงมา
อืม
ผู้ใดขึ้นผู้ใดลงนี่ได้ลด
อืม อื
มันทางเดียวมันก็บ่ตรงคัก
ม อ่าฝากตอน เอฟ ซี ครับผม อืม อ่าเฮงๆปังๆด้วยพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางพ่ออนันต์ครับผมอ่าคนฝันแม่นอ่าเข้ามาเต็มๆหลายงวดแล้วพี่น้อง
งวดนี้ก็สิได้อีกอยู่
งวดนี้หลุดปากในความฝันเขาเจ้าเอาแหวนมาให้ก็คือแปดสี่
แปดสี่ว่าซั่น
อ่า แปดสี่สี่แปดพี่น้องกราบไปพร้อมเด้อ เนาะ
เรียนไว้จักห้าบาทก็ได้หรอก
อ่าพ่อได้ฟังเนาะ
ต้องเอาหลาย
เอา
บ่มั่นใจแต่ว่าศูนย์ห้าใส่โดยผมว่า
โชคๆมันๆนำๆเรื่อยๆสุขุสุขคนครับ
ห้าศูนย์